วันนี้นะครับก็จะมีเป็นเบาะเบาะอะไรครับไปทายเยอะมากนะครับว่าตัดขอบกับไม่ตัดขอบเนี่ยมันความบางมันจะต่างแตกต่างกันเยอะไหม
DewSakda
สวัสดีครับผมDewSakdaนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับกับรายการปาดเบาะไหมครับนะครับผมก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับผมเราก็มีคลิปเบาะลงให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับก็จะมีเป็นเบาะเบาะอะไรครับไปทายอันนี้ก็จะเป็นเบาะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับก็เพื่อนๆสั่งมาก็เลยหลายคนทักเข้ามาถามเบาะเยอะมากนะครับว่าตัดขอบกับไม่ตัดขอบเนี่ยมันความบางมันจะแตกต่างกันเยอะไหมนะครับวันนี้ผมก็เลยมีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะเอามาถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันจะแตกต่างกันเยอะไหมนะครับก็ก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการปั้นเสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นโครงเบาะที่ ด้านที่ตัดนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นการตัดที่ไม่ได้ตัดออกเยอะอะไรมากนะครับผมก็ เป็นการที่เรา ตัดขอบแล้วนี่นะฮะดูดูประมาณนี้นะครับสำหรับบางแบบพอดีนะครับ อ่าสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ เอส นะครับโครงเดียวกันนะผม อาร์ เอส นี่โครงเดียวกันนะ อันนี้ฮะเอาจะนิ่มๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้แบบบางมากนะครับผม นี่นะ ก็เดี๋ยวลองดูอีกด้านหนึ่งเนาะว่าเออ มันจะได้บางประมาณนี้ไหมนะครับ ถ้าไม่ได้ตัดขอบพลาสติกออกนะครับผม ก็นี่ถ้า ก็มันก็บางสวยนะ ถ้าประมาณเนี้ย โอเคเดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งเนาะ นี่ อันนี้คือด้านที่ไม่ได้ตัด อ่า พลาสติกนะครับผม ก็ มันจะหนาๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ก็คือจะเป็นเหมือนโครงเดิมนะฮะ ติดรถมานะครับ ก็ หนาตึกเลยนะฮะ อ่า โอเค ถ้าใครชอบแบบไหนนะครับผมก็ว่ามันก็สวยทั้งสองแบบเนาะ อันนี้เห็นไหม อันนี้คือที่เราตัดปุ๊บ นี่เราจะตัดออกประมาณนี้ แต่ฝั่งนู้นเรายังไม่ได้ตัดเห็นไหมที่เรา ขีดเส้นไว้อะ คือเรายังไม่ได้ตัดนะครับ นี่มันก็ต่างกันเยอะอยู่นะ ใช่ไหมครับ นี่ ก็ใครสนใจแบบไหนหรืออยากได้บางกว่านี้ก็ลองทักเพจมาคุยนะครับผม คอมเมนต์มาผมอาจจะไม่ได้ตอบนะ เพราะว่าบางทีมันก็ไม่ค่อยเด้งนะครับผม แนะนำทักเพจดีกว่านะครับผม เพจนี่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือตอบแน่นอนนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ทรง ด้านที่ไม่ได้ตัด ก็เป็นฟองน้ำอย่างดีนะครับผม นั่งไม่มียุบแน่นอนนะฮะ นี่นะครับ ดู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  ก็จะตัดออกเยอะพอสมควรนะ เอาละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนตัดเลยดีกว่านะครับผม ไปดูเลย
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวเบาะ ร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับระหว่างตัดขอบกับไม่ตัดขอบนะครับว่ามันแตกต่างกันเยอะไหมความแตกต่างมันก็ก็เยอะพอสมควรนะครับก็ถ้าอยากได้บางกว่านี้ก็ต้องตัดออกเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าได้บางพิเศษเราอาจจะต้องใส่แบบเป็นแผ่นเหล็กข้างในช่วยนะครับผมแต่อันนี้เขาสั่งมาว่าเอาเป็นบางพอดีนะครับไม่ได้แบบบางพิเศษอะไรมากนะครับผมก็อันนี้ก็ร้อนมากก็มาถ่ายอยู่หลังร้านนะครับเนื่องจากหน้าร้านมันเสียงมันดังนะครับมันมันไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับก็นี่ เป็นเป็นหลังร้านเป็นสวนนะครับผมก็มีต้น นี่ครับ มีข้าวโพดมีกล้วยมีอะไรก็เดี๋ยวจะลงอย่างอื่นด้วยนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ